สวัสดีค่ะคินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นกรอบทองใส่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หรือว่าจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียง ซึ่งใบนี้เป็นแบบยกซุ้มหัวสิงนะคะ น้ำหนักของกรอบทองใบนี้อยู่ที่ 6.51 กรัมนะคะ ก็น้ำหนักกำลังดีเลย งานสวยนะคะ สภาพดีไม่มีค่าแรงค่าสินะคะ เป็นมือสองนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ นี่แกะลายลึกสวยงามนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบความแบบ ชอบเลี่ยมแบบอยากใส่แบบเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ไม่หนักมากนะคะ กรอบทองก็จะเป็นอีกหนึ่ง choice หนึ่งนะคะ ในการที่เราอยากจะเลี่ยมพระนะคะ ก็นี่นะคะ ด้านข้าง ด้านบนห่วงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่สวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูรีรันอีกรอบด้านข้างของเขา นะคะ กรอบทองนี่ก็จะใช้วิธีการเลี่ยมกันน้ำหรือที่เขาเรียกกันว่าเลี่ยมพับหลังนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝาหลัง ฝาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ชื่อ นี่เลย โอเค ก็ขนาดของเขานะคะ เดี๋ยวคินวัดขนาดที่หน้าจอก่อนเลยนะคะ ก็ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่ 3.25 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 4.15 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ ความกว้างด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.65 นะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ความสูงด้านในอยู่ที่ 4.8 นะคะ ก็ใส่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมได้พอดีเดะเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำได้เลย ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ กรอบทองใบนี้นะคะ น้ำหนัก 6.51 กรัม 6.51 นะคะ ก็โอ๊ยน้องเบลอ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ